เทียมเจียวครับกระเทียมเจียวหอมๆนะครับผม หอมมากเลยครับผม ครับรอเพื่อนๆนะครับตอนนี้ขึ้นไลฟ์อยู่นะครับผม
เจียวเก็บเอาไว้ทำอย่างอื่นได้เลยนะคะราดก๋วยเตี๋ยวก็ได้ใส่ผักอะไรต่างๆได้
นี่ครับ ได้หมดเลย
อันนี้เก็บได้ไว้ได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ
นะครับ
แบ่ งเอาใส่ถุงให้แน่นให้เย็นก่อนนะคะเย็นกรอบก่อน บอกวิธีไปแล้วนะคะ
คอยติดตามนะครับว่าวันนี้ต้อมทำเมนูอะไรนะครับเกี่ยวกับกระเทียมเจียววันนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับ นะครับใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจต้อมด้วยนะครับ นี่ครับทีเด็ดทีเด็ดของกระเทียมเจียวนะครับ1 นาทีผ่านไปนะครับผมนะครับ ช่วงระหว่างรอบางสิ่งบางอย่าง มันเข้าเนื้ออยู่นะครับตอนนี้ก็ถ่ายเฉพาะกระเทียมให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม หอมจริงๆนะครับหอมจริงๆนะครับผม เหลืองน่าทานมากเลยนะครับกรุบกรุบกรอบกรอบนะครับเพื่อนๆครับ ครับนะครับให้เห็นความเหลืองความกรอบนะครับ อันนี้เหมาะกับโรยอะไรหรือป่ะ ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับจู
ได้ค่ะ
นะครับข้าวเกรียบปากหม้อจะอร่อยเลยครับการทำกระเทียมเจียวแบบนี้นะครับสูตรการทำกระเทียมเจียวนะครับเดี๋ยวสายๆนะครับประมาณ 8 โมงกว่าๆนะครับต้อมจะทำคลิปลงนะครับว่าวันนี้ทำเมนูอะไรนะครับและก็บอกเคล็ดลับการเจียวกระเทียมให้อร่อยด้วยนะครับผม นี่ครับเก็บไว้ได้นานนะครับผมเพื่อนๆครับ นะครับกระเทียมหอมนะครับ กรุบกรุบกรอบกรอบนะครับเมื่อเพื่อนๆเคยทานข้าวเกรียบปากหม้อใช่ไหมครับสาคูไส้หมูนะครับหรือว่าอาหารกับข้าวบางเมนูนะครับเขาจะเตรียมเจียวกระเทียมไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับ99ท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจต้อม Channel 53ด้วยครับวันนี้ต้อมจะทำเมนูอะไรนะครับคอยติดตามนะครับ นะครับรับรองอร่อยนะครับให้เพื่อนๆไปทำทานหรือว่าทำขายได้เลยนะครับผมเรียกว่า
ให้พี่จิตาภาทำ <laughs>
<laughs> ให้พี่จิเดี๋ยวพาทำนะครับผม
ทำ ที่สวนมี
นะครับ หอมกรอบอร่อยนะครับผมนี่ครับความเหลืองอร่ามนะครับ ตอนนี้ราคาทองขึ้นนะครับ ก็นึกถึงราคาทองด้วยนะครับผมนี่ครับความเหลืองอร่ามนะครับของ กระเทียมเจียวของเรานะครับ ขอบคุณ105ท่านด้วยนะครับผม นี่ครับนะครับเวลาต้อมว่างนะครับต้อมก็ขึ้นไลฟ์นะครับให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าวันนี้ทำอะไรนะครับ คอยติดตามกันได้นะครับผมสำหรับเมนูวันนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับ ที่ สำหรับ ที่จะใช้กระเทียมอันนี้เจียวกระเทียมเจียวอันนี้โรยนะครับผมเมนูเช้าวันนี้นะครับ นี่ครับความเหลืองอร่ามนะครับนึกถึงทองคำใช่ไหมครับทองคำก็จะราคาแพงนะครับช่วงนี้นะครับ
เป็นกระเทียมเจียวไปก่อนแล้วกันค่ะ
ทานกระเทียมเจียวเหลืองเหลืองทองนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับอันนี้ไม่ได้ใช้แสงประกอบนะครับผม ของจริงล้วนๆเลยนะครับใส่ถาดไว้นะครับเจียวเสร็จใหม่ๆนะครับหอมนะครับหอมนะครับผม ต้อม Channel 53นะครับมากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจได้เลยนะครับผม เป็นคลิป เป็นไลฟ์ที่เกี่ยวกับอาหารและการท่องเที่ยวนะครับผม นะครับ นะครับ เข้ามาคอมเมนต์นะครับพูดคุยทักทายกันได้เลยนะครับผม269ท่านนะครับตอนนี้นะครับนี่คือกระเทียมเจียวเหลืองอร่ามนะครับนึกถึงทองคำที่ราคาสูงตอนนี้นะครับผม1 บาทก็จะทะลุ 40,000 แล้วนะครับผม ส่วนกระเทียมเจียวนี้นะครับโลละ70กว่าบาทเองนะครับท่านนะครับผม <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับทุก love ทุกไลค์นะครับที่มาส่งกำลังใจนะครับก็จะไลฟ์ประมาณสัก10 นาทีพอนะครับอันนี้5 นาทีแล้วนะครับผม ช่วงระหว่างรอ บางสิ่งบางอย่างในหม้อนะครับ ที่เราทำอยู่นะครับผม ก็จะมา ใช้กระเทียมเจียวในถาดนี้เป็นส่วนประกอบนะครับเพื่อนๆครับ เข้ามาก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผมติดตาม ช่องต้อม Channel เป็นกำลังใจด้วยนะครับ176ท่านตอนนี้นะครับผม เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ หอมไหมครับหอมไหมครับหอมทะลุจอใช่ไหมครับ เหลืองอร่ามเลยนะครับ ก็แทนทองคำนะครับผมทองคำแพงนะครับตอนนี้นะครับ <laughs> ครับเหลืองทองเลยนะครับเพื่อนๆครับ น่าทานนะครับ ถ้าได้สาคูไส้หมูสักกล่องหนึ่งนะครับเยี่ยมเลยนะครับผม
ข้าวเกรียบปากหม้อด้วยค่ะ
ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับข้าวเกรียบปากหม้อก็เป็น เมนูโปรดของต้อมนะครับเป็นอาหารว่างที่ต้อมโปรดปรานนะครับสำหรับข้าวเกรียบปากหม้อนะครับวันหลังมีโอกาสนะครับจะไปเที่ยวตลาดคลองลัดมะยมอีกนะครับวันนั้นไม่ได้ทานข้าวเกรียบปากหม้อนะครับสาคูไส้หมูนะครับ นะครับ ก็ชวนเพื่อนๆนะครับเข้าไปดูในคลิปผมได้นะครับมีคลิปตลาดน้ำคลองลัดมะยมด้วยนะครับผม ว่างๆนะครับวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับไปเที่ยวกันได้เลยนะครับสำหรับตลาดคลองลัดมะยมนะครับเพื่อนๆครับ133ท่านนะครับสวัสดีลุงมิตรชาแนลด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับนี่ครับ ทองครับคุณลุงมิตรครับทองครับทองแพงครับ ทองแพงครับก็กินกระเทียมเจียวไปก่อนเลยครับกระเทียมเจียวสีทองนะครับเหลืองทองนะครับกรอบอร่อยนะครับผมหอมทะลุจอครับลุงมิตรครับผม นะครับ ก็จะขึ้นไลฟ์ประมาณ10นาทีนะครับประมาณ10นาทีตามสูตรนะครับต้อมชาแนล53นะครับผม ครับลุงมิตรก็เข้ามาทักทายเป็นกำลังใจนะครับผมสวัสดีคุณเอบ้านนี้รักสัตว์ด้วยนะครับสวัสดีคุณต้อมมานะครับขอบคุณมากครับ นะครับราคาทอง จะทะลุ 40,000 แล้วครับกินกระเทียมเจียวเหลืองทองไปก่อนนะครับผม <laughs> ครับลุงมิตรก็ love หนึ่งมานะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับทุก love ทุกไลค์นะครับลุงมิตรก็หัวเราะมาเลยนะครับผม นี่ครับกระเทียมเจียวสวยๆนะครับหอมนะครับเจียวใหม่ๆเลยนะครับคุณเอก็ love สองมาเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ นะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับ73ท่านตอนนี้นะครับ นะครับอันนี้ <laughs> เห็นแวบๆเห็นแวบๆนะครับผมครับลุงมิตรก็สวัสดีทุกบ้านเลยนะครับผมคุณเอก็สวัสดีลุงมิตรด้วยนะครับและก็สวัสดีพี่หยงด้วยนะครับพี่หยงวาไรตี้ของเรานะครับคอยติดตามนะครับวันนี้เมนูเด็ดเมนูอะไรนะครับกระเทียมเจียวหอมๆนะครับสีเหลืองทองอันนี้นะครับผมในถาดนี้นะครับ จะให้เพื่อนๆได้ ชมนะครับว่าทำอะไร ที่จะต้องใช้กระเทียมเจียวอันนี้นะครับผมสวัสดีคุณสันทนียืนนานด้วยนะครับมาทานกระเทียมเจียวเหลืองๆหอมๆกันนะครับกรอบกรุบๆนะครับผม และวันนี้ก็จะบอกวิธีทำกระเทียมเจียวให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เอาไปทำขายหรือว่าทำทานในบ้านได้เลยนะครับ จู่จุ๊บก็เว้ยเว้ยเว้ยอะไรนะ เสียงลั่นบ้านเลยนะ <laughs> เสียงลั่นบ้านเลยใช่ไหมครับเราไม่ต้องเกรงใจใครนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยู่ติดเรานะครับผมโอเคครับนะครับ เหลือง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 นะครับคุณสันนีก็สวัสดีลุงมิตรด้วยนะครับ ช่วงนี้ทองแพงนะครับจะทะลุ 40,000 แล้วนะครับผมอีกไม่กี่วันก็จะทะลุ 40,000 แล้วนะครับ พาเพื่อนๆมาชมความเหลืองทองเหลืองอลามของกระเทียมเจียวนะครับผมแทนทองคำไปก่อนนะครับผม <laughs> ครับคุณเอก็สวัสดีคุณจูนะครับคุณสันนีสวัสดีคุณพี่น้องพี่หยงด้วยนะครับผมบอกสูตรการเจียวกระเทียมแบบกรอบเหลืองนะครับผม ก็เรียกว่ากรอบกรุบๆเลยนะครับผม199ท่านนะครับขอบคุณมากเลยนะครับนะครับ ครับคุณจูก็ทักทายลุงมิตรนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับกดติดตามช่องต้อมไว้นะครับว่าจะทำเมนูอะไรวันนี้นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับหรือว่าพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับเอาไปทำทานในบ้านได้เลยนะครับผมครับคุณจูก็ทักทายคุณลีเอพี่สันนีสวัสดีคุณจูจุ๊บนะครับครับพี่สันนีสวัสดีพี่หยงนะครับผม นะครับ10 นาทีแล้วนะครับ10 นาทีแล้วครับ ก็เดี๋ยวสักครู่จะลงไลฟ์แล้วนะครับนะครับบอกว่าจะไลฟ์ประมาณ10 นาทีนะครับคลิปนี้นะครับผมให้เพื่อนๆได้เห็นกระเทียมเจียวเหลืองๆนะครับผม ถ่ายใกล้ๆนะครับผม นะครับ90 ท่านนะครับตอนนี้นะครับที่อยู่ในตอนนี้นะครับ ติดตามด้วยนะครับว่าวันนี้ต้อมจะทำเมนูอะไรนะครับจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ไปทำตามนะครับหรือว่าจะค้าขายก็ได้นะครับเมนูนี้นะครับหาทานยากนะครับนอกจากทำทานเองนะครับ ทำทานเองก็จะสะอาดและอร่อยนะครับผมถูกปากถูกใจเรานะครับผม นี่ครับ ครับสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆครับ นะครับเรียกว่ากรอบกรุบๆเลยครับผมชิมแล้วนะครับ มีความเค็มนิดๆนะครับผม อร่อยอร่อยครับ ครับพี่สันนีก็หัวใจพลังบวกรัวมาให้นะครับ ครับเหลืองมากเลยครับเหลืองกรอบหอมนะครับผมเพื่อนๆครับ ครับอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจต้อม Channel 53ด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณน้ำใจดีๆนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับคุณลุงมิตรคุณเอเอพี่สันตนีคุณจูจุ๊บนะครับวันนี้จะมีเมนูอร่อยเกี่ยวพันกับ ไลฟ์นี้มานำเสนอด้วยนะคะ นะครับขอบคุณคุณพี่หยงด้วยนะครับพี่หยงวาไรตี้นะครับผมคอยติดตามนะครับเมนูเด็ดวันนี้นะครับจะทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ การทำอาหารเด็ดๆนะครับให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ได้ไปทำขายนะครับหรือว่าไปทำทานกันในครอบครัวนะครับเป็นเมนูสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะครับผมครับ ครับพี่สันนีก็เตรียม bye bye แล้วนะครับเตรียม bye bye แล้วนะครับ ขออีกประมาณสัก2 นาทีกว่าๆนะครับอาจจะได้ครบ15 นาทีดีกว่าเนาะนะครับ ตามสูตร15 นาทีนะครับคุณจูกับแอตต้อมไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยนะครับไลฟ์ทั้งวันนะครับผมไลฟ์ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์ทั้งวันไลฟ์ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับผมหลังจาก ไปเดินออกกำลังกายมาก็กลับมาทำกับข้าวนะครับเมนูนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ แต่ยังไม่บอกนะครับว่าเป็นเมนูอะไรเนาะนะครับ ให้คอยติดตามแล้วกันนะครับในคลิปการทำอาหารนะครับผม นะครับ เหลือประมาณ2นาทีนะครับเหลือประมาณ2นาทีนะครับ109ท่านนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ ที่รีบเข้ามานะครับ เห็นแล้วหิวเลยใช่ไหมครับเห็นแล้วหิวเลยใช่ไหมครับอยากกินข้าวเกรียบปากหม้อไหมครับอยากกินข้าวเกรียบปากหม้อไหมครับ เมื่อเห็นกระเทียมเจียวในถาดนี้แล้วนะครับผมกรอบกรุบกรุบแล้วก็มีความหอมด้วยนะครับเก่งแต่เมนูอาหารเรื่องอื่นๆ บกพร่อง <laughs> มีแซวมีแซวนะครับ มีแซวกันด้วยนะครับ ครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเหลืออีก1นาทีกว่าๆจะลงไลฟ์แล้วนะครับ เหลืองทองเลยนะครับเหลืองทองเลยครับจูก็จัดไปจัดไปนะครับพิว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 นะครับผม นะครับ เหลืองเหลืองเหลืองครับ113ท่านนะครับดูนะครับว่าเป็นอะไร มีหมุนนะครับมีหมุนนะครับผม <laughs> โอเคครับ นะครับเหลืออีกไม่ถึง1นาทีนะครับเหลืออีก20วินะครับเดี๋ยวจะลงนะครับแต่กระเทียมเจียวก็พูดได้หลายนาทีนะ <laughs> โอเคครับนี่คือเคล็ดลับการทำกระเทียมเจียวนะครับคอยติดตามนะครับว่าวันนี้แอดต้อมนะครับต้อม ชาแนล53จะทำเมนูอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับขออนุญาตลงไลฟ์นะครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับบ๊ายบายนะครับ